คือ map จะเปิดเป็นซีซั่น2แล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกคน วันนี้มีร้านเติมเกมมาแนะนำร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง มีทั้งบริการกดผล บริการกด game pass map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีกล่องสุ่มไก่ตัน PVP ราคา 99 บาท กล่องสุ่มไก่ตันดาบคู่ 149 บาท กล่องสุ่มไก่ตันพร้อมเล่นสุ่มหมัด 49 บาทเท่านั้นเอง รีบๆล่ะเดี๋ยวหมด ไม่ต้องห่วงความปลอดภัย การันตีปลอดภัย 100%ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับใน map มีชื่อว่า Anime Punching Simulator ครับทุกคนทุกวันนี้พี่ยังพูดไม่ถูกเลย Passing Simulator ทุกคน วันนี้พี่มีข่าวดีจะบอกนะทุกคน คือ map จะเปิดเป็นซีซั่น2แล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกคนยาฮูก็มันจะเสร็จได้ไงใช่ไหมครับทุกคนแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่อธิบายก่อนนะทุกคนเป็นแบบที่พี่ทำ YouTube ครั้งแรกคือเพราะแบบนี้เลยนะครับทุกคนเป็นแบบที่สนุกมากเลยนะครับ เป็นแบบแนว AFK นะครับแบบคลิกนะครับประมาณนี้ทุกคน คือเมื่อก่อนนะครับพี่ติดอันดับนะ ติดอันดับประมาณ top 10 เลยนะ top 10 หรือ top 15 หรือ top 20 นี่แหละประมาณเนี้ยคือโคตรสนุกอะไม่ถึงหมื่นเกือบครึ่งหมื่นไม่รู้อะดูดิก็ตัวใส่ได้153ตัวครับตัวได้153ตัวเติมมาเยอะมากจริงๆครับไอเนี้ยแบบเนี้ยเติมเยอะจัดๆเลยอะแล้วก็ game pass ก็แต่ว่า game pass กูจะไงวะนี่ game pass อยู่นี่ game pass ก็มีประมาณนี้ทุกคนก็มีกันหมดอะเหลืออันเดียวคือ teleport ที่เหลือมีครบหมดทุกอย่างครับทุกคนโคตรสนุกอะคือแบบนี้ตั้งแต่พี่เล่น Roblox มานะครับคือหมดกับมันโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนแบบนี้นะครับเป็นแบบที่สนุกจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย ถ้าใครแบบติดตามข่าวสารรออีกซีซั่น2นะครับก็กำลังจะมาถึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่เปิดหลักฐานให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนไปดูกันตอนนี้แบบมันยังล็อกอยู่นะทุกคนถ้าแบบมันเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะลองเข้าไปเล่นแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับ อันนี้คือเพิ่งล็อกเมื่อคืนมั้งแต่เมื่อวานอ่ะมันเข้าได้นะทุกคนที่น้องเขาส่งมาให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์เซิร์ฟเดี๋ยวพี่แปะไว้ใต้คลิปนะครับ ประมาณนี้นะอันนี้คือหลักฐานแรกนะครับ มีน้องในช่องขอบคุณมากนะครับ ที่พี่ซีซั่น2จะมาแล้วนะครับผมก็ขอบคุณน้องเบสด้วยนะครับอุ้ยติมรับเพื่อนรับเพื่อนแป๊บหนึ่งก็ขอบคุณน้องเบสด้วยนะฮะนี่คนนี้เลยที่พี่ที่บอกพี่เลยนะครับแต่เขามีแฟนแล้วนะเห็นไหมคือตอนแรกพี่จะทำคลิปนะครับ แต่ตื่นมาประมาณ7 โมง map มันล็อกนะครับ map มันปิดแล้วแต่อันนี้น้องเขาส่งให้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับวันศุกร์เย็นๆนะประมาณนี้นะ อันนี้คือนี่เป็นไงหน้าตาเกมโคตรเท่โคตรอันตรายด่านแรกน่าจะเป็นวันพีซนะครับประมาณนี้นะโอ้โคตรเท่อะแล้วก็อันนี้2นะครับหนวดขาวขาวน่าจะเป็นบอสนะครับหนวดขาวน่าจะเป็นบอสนะอันนี้คือมี2ประตูด้วยอันนี้ประตูอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ก็คือประตูด้วยอุ้ยน่าสนุกจัดเลยทุกคนแต่ภาพมันแบบภาพมันก็จะเป็นมันก็ไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นะมันก็ก็ถือว่าได้เล่นน่ะเดี๋ยวเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆมั้งทุกคนโอ้สวยนะทำมาเล่นไปแบบทุกคนพี่อยากเข้าไปแบบรีวิวใน map มากเลยเดี๋ยวรอเซิร์ฟเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่เข้าไปรีวิวนะครับโอ้โหเอ้ยเอาทำไมโซโลมันรู้สึกว่าแข็งๆกื้อๆไงไม่รู้อะ โซโลอ่ะดูเลยทุกคนโอ้โหเท่จัดอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเรือนะที่ warp เหมือนเดิมเลยนี่คือ rank นะครับ up rank อุ้ย แบบก็เข้าใจทำนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นคล้ายๆหลอมตัวนะประมาณนี้ทุกคนถ้าใครรอก็กดติดตามมาเยอะด้วยกดติดตามกดไลค์เหมือนพี่ด้วยพี่โคตรรอเลยแบบเนี้ยทุกคนถามว่าพี่จะจริงจังแบบนี้ไหมก็จริงจังนะทุกคนเดี๋ยวรอมาเมื่อไหร่พี่จะจริงจังแน่นอนนะครับใครที่ติดตามเหมือนพี่รอแบบนี้เปิดลองคอมเมนต์ทีนะทุกคนหรือว่าพี่รอคนเดียววะเนี่ย <laughs> แต่น้องๆในช่องน่าจะรอเหมือนพี่แหละเนาะปิดเหมือนเดิมครับโอ้แต่แบบนี้ถ้าเขาพัฒนาต่อนะโคตรน่าเล่นนะทุกคนแต่เขาไม่ได้เอาพัฒนาต่อนะครับพี่ไม่รู้ว่าเจ้าของอ่ะเป็นเจ้าของเดียวกับแมปนี้หรือเปล่านะครับเจ้าของเซิร์ฟใหม่นะแบบใหม่อ่ะอาจจะไม่ใช่เจ้าของเดิมหรือเปล่าวะไม่แน่ใจอ่ะทุกคนก็รอติดตามไปแล้วกันอันนี้ธนาคารนะธนาคารก็เท่อะเมื่อก่อนไม่ได้ฝากเงินธนาคารมันก็ของมันจะหายหมดเนาะตรงนั้นรีหายหมดเลยมันก็เป็นอะไรที่ดีนะมีธนาคารด้วยโอเคครับทุกคนก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับใครรอเหมือนพี่เราคอมเมนต์ทีนะกดไลค์ขอสัก100ไลค์หน่อยนะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามชมแบบ2ได้เลยบ๊ายบายครับ see you ครับ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี